นี่เลยเพื่อน
ใหญ่ๆนี่นี่นะคะสิบกะรัตนี่สวยมากเป็นไม้ที่แม่ค้าชอบชอบนะคะสิบกะรัตเนี่ยสวยมากเลย
นี่ อยู่ในคลิปก็มีนะเพื่อนเดี๋ยวไปดูราคา
มีค่ะมีค่ะ นะคะ อันนี้สามต้นในกระถางเลยนะคะ
อำนาจเจริญ นี่สวยงามศูนย์ละมุนละมุน
มีหนึ่งกระถางมีแค่หมดแล้วนะคะ มีแค่หนึ่งกระถางไป
มีหนึ่งกระถางสวยงามมากเพื่อนนี่
ราคาเท่ากันนะคะ นี่สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ราคาเท่ากันประกายเพชรเนี่ย สวยจริงเพื่อนนี่
สีนี้สวยแต่นี้ก็ได้ใหญ่หน่อยแต่สีเขาอาจจะ เอ่อ อ่อนๆกว่า แต่ว่านี่สีเขาได้นะคะก็ให้
โอ้ยนี่ นี่ครับ
นะคะแปดร้อยเก้าสิบรับทองสองร้อยค่ะ
สองร้อยบาทนะครับ
นะคะ ราคานี้ส่งฟรีเนี่ยสิบกะรัตสีสวยมากๆเลยนะคะ
สวยงาม สี่ร้อยห้าสิบบาท
สี่ร้อยห้าสิบบาท
นี่ นี่เลย รับเงินรับทอง
รับเงินรับทองนะคะ นะคะสองร้อยบาทส่งฟรีให้นะคะนี่
สวยงามมากเนาะไหมคะเนาะ
ค่ะสวยมากเลยนะคะรับเงินรับทอง
ขายดีมากนะครับนี่เลย สวยงามมากนะครับ
ค่ะ
คลิปนี้ก็จะเป็นนี่เลยชุดนี้ เจอกันที่ทรัพย์ทวีพันไม้นะครับ อโกนิมานะครับ คลิปนี้จะเป็นอโกนิมานะเพื่อนๆนี่ ให้ดูก่อนไตเติ้ลก่อนนี่เราก็อยู่กับ แม่ค้า นี่เลย สวัสดีแม่ค้าก่อน
ค่ะสวัสดีนะคะ เอฟ ซี ช่องมือใหม่ลุยสวนทุกท่านนะคะ
นี่
ร้านทรัพย์ทวีค่ะ
ทรัพย์ทวีพันไม้
ค่ะ เมืองบุรีรัมย์นะคะ
นี่เลยคลิปนี้เดี๋ยวเราไปดูกันที่เขาสั่งต้นไม้กันนะครับอโกนิมาดูเฉพาะอโกนิมาเพื่อน ไป วันนี้ออกกล้องเยอะหน่อยวันนี้ เราจะไปดู คนที่สั่งอโกนิมาว่ามีต้นไหนมั่งเผื่อเพื่อนๆกำลังจะตัดสินใจซื้อเนาะไหมคะเนาะ
ค่ะ
เผื่อจะได้ซื้อตามคนอื่นเขา <laughs> นี่ นี่ก่อนเลย นี่รอส่งนี่
อำนาจเจริญ
นี่ ไหนจับหมุนให้ดูหน่อย นี่เลย อยู่ในคลิปก็มีนะเพื่อนเดี๋ยวไปดูราคา
มีค่ะมีค่ะ นะคะ อันนี้สามต้นในกระถางเลยนะคะ
อำนาจเจริญ นี่สวยงามมาก
นี่พลอยชมพูขายดีค่ะ
มาเยอะเนาะ
นี่เนี่ยสองร้อย อันนี้เสริมบารมี
นี่นี่กี่คนเนี่ย
อันนี้เจ้าเดียวค่ะ
เจ้าเดียว
รอรอส่ง
ไปที่ไหนครับ
อันนี้น่าจะกรุงเทพมหานคร
กรุงเทพ โน่น
กรุงเทพ อันนี้รอส่ง
โกศลก็มีปะปน
ค่ะ
นี่นี่แม่ค้าแพ็คอยู่ปะโน่นที่แพ็คอยู่ ในร้านนะครับ ใครที่ดูไม่ทันคลิปก็จะมีโชคกระชันดำเริ่มต้นที่ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ แล้วก็ไม้มงคลต่างๆเสน่ห์จันทร์ นะครับ หกร้อยจันโครบนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นเชลนี้ดิเฟนมาเกีย แล้วก็อโกนิมานะครับ นี่ไซส์ใหญ่ โกศลก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งโกศลก็เริ่มต้นอยู่ที่กี่บาทไหมคะ
สองร้อยห้าสิบจ้า
เริ่มต้นอยู่ที่สองร้อยห้าสิบโกศลก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ
นี่
นี่ไอคลิปนี้
ร้อนแต่เช้า
จะเป็น นำเสนอมากเลยเชลนี้อยากเหมาไปทั้งหมดเชลเลย น้องเพลงค้าเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ สวยเนาะ
ไม่ใช่อะไรครับเพื่อนๆคือมันสีมันต่างกันอะเวลาเอามารวมกันเนี้ย มันสวยงามแบบนี้ครับ อันนี้ก็สีหนึ่งอันนี้ก็สีหนึ่งนี่
สวยค่ะ
มาเริ่มต้นที่
มา นี่ละกัน
ซับเจ้าสัวของเรา
ค่ะซับเจ้าสัวค่ะ เนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
นี่เลย กระถางละหนึ่งร้อยแปด
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีให้นะคะอ่ะ
สิบบาทนะครับส่งฟรีนะครับ ได้มาสองกระถางเพื่อนๆ
อันนี้อัญมณีสามสี มีใบใหญ่เนาะนี่เต็ม
อัญมณีสามสี
มีมีต้นเดียวนะคะสองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะสองร้อยห้าสิบบาท แล้วก็มีฟอร์มกอสามร้อยแปดสิบบาท
นี่ ฟอร์มกองเพื่อน
นี่ฟอร์มกอสามร้อยแปดสิบค่ะ
สามร้อยแปดสิบบาทนะครับ
สามร้อยแปดสิบบาท
ฟอร์มกอ
นะคะอ่ะอันนี้ซับมงคลส้ม
ซับมงคลส้ม
อ่ะสามร้อยเก้าสิบค่ะ
สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะตัวนี้ซับมงคลส้ม
นี่เลย เชลนี้สวยงามมากเพื่อน
ค่ะ อันนี้พิงค์ปานามาสองร้อยห้าสิบค่ะ
สวยงามเนาะพิงปานามา
นี่พิงค์ปานามายังไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้เขาเลย
สวยจริงเพื่อนนี่
นะคะ พิงค์ปานามานะคะสองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
อันนี้จะเป็นมหานครสวยมหานครสวยนะคะสามร้อยห้าสิบบาท
สวย มันเป็นลายเนาะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
มหานคร
นี่ค่ะสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ
มีอยู่แค่สามกระถางนะคะ นี่สวยๆเลยนี่
สวยจริงนี่ ลายของเขา
สวยเลยนะคะ อันนี้ทองสยาม
เขียวนี้สวยทุกต้นเพื่อน
ทองสยามนี้สองร้อยห้าสิบบาท
ทองสยามสองร้อยห้า
สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
มันออกเขียวเพื่อน
นี่นี่ทองสยาม
นี่
สองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับส่งฟรีเพื่อน
มีอยู่สี่กระถางนะคะ มีอยู่สี่กระถางเนาะนะคะอ่ะอันนี้มีหนึ่งกระถางสโนอ่า Super White
เหมือนไม่กลมเลยเนาะครับเนาะ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาท
นี่ Super White สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ
นี่เพื่อนๆหนึ่งกระถาง
อ่ะ
มาแล้วต้นนี้
อันนี้ค้ำคูณชมพู
ต้นนี้ขายดีอันดับหนึ่งคลิปที่แล้วเพื่อน
สี่ร้อยห้าสิบบาท
ขายดีมากเนาะแม่ค้าเนาะ
ไม่งั้นหมดไปแล้วนี่อันนี้หลุดจองมาเนาะไม่งั้นก็หมดไป <laughs> นะคะสี่ร้อยห้าสิบ
สวยงามมากเพื่อนไอ้ต้นนี้จริง
ค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบบาทมันเป็นชมพูแบบ
ชมพูเลยนะคะ
แบบเข้มเลยเพื่อน
แฮร์รี่ควีน
แฮร์รี่ควีน
หกเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์ละมุนละมุน
มีหนึ่งกระถางมีแค่หมดแล้วนะคะมีแค่หนึ่งกระถางนะคะอ่ะมรดกโลกนี่
มีหนึ่งกระถางนะครับ มรดกโลก
ใหญ่ๆแบบนี้นะคะอ่ะเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
นี่เลย
เอ่ออันนี้จะเป็นวิดูรี่ค่ะ
วิดูรี่
สามร้อยห้าสิบ
นี่ดูหลังไม้ก่อน
อ่ะ
วิดูรี่เพื่อน
วิดูรี่นะคะสามร้อยห้าสิบบาท
สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ไดอาน่าก็สามร้อยห้าสิบบาท
มาแล้วไดอาน่านี่ดูหลังใบก่อน
นี่เลยนะคะต้นใหญ่
สวยงามมากเพื่อนนี่
ราคาเท่ากันนะคะนี่สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ราคาเท่ากันนะเพื่อนเดี๋ยวเขาก็โตเท่ากัน
ราคาเท่ากันนะคะ สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบ
อ่ะสามร้อยห้าสิบไดอาน่านะคะ
ไดอาน่า ใบเขาตั้งตรง
เทียร่า
เทียร่า
เทียร่าเอาไปสองร้อยเก้าสิบบาท
สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
สองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
ส่งฟรี
อันนี้ลูกไม้สามสี
ลูกไม้สามสี
หกร้อยเก้าสิบบาท
หกร้อยเก้าสิบบาท
นี่สีนี่ลูกไม้สามสีนะคะหกร้อยเก้าสิบบาท
นี่เลยเพื่อน หกร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ สโนไวท์ ร้อยเก้าสิบค่ะ
สโนไวท์ของเราหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
ก้านขาว
ค่ะนี่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
ๆนี่นะครับ
ประกายเพชรสวยอ่ะประกายเพชร
ประกายเพชร
สองร้อยเก้าสิบนี่ดูสีเขา
มันเป็น โอ้ทำไมใบมันเยอะจังเนาะ
เนี่ยสวยมากเลย นะคะ
นี่ครับ
เนี่ยสองร้อยเก้าสิบบาท
ประกายเพชรเนี่ยสวยจริงวะนี่
สีนี้สวยแต่นี้ก็ได้ใหญ่หน่อยแต่สีเขาอาจจะ เอ่อ อ่อนๆกว่าแต่ว่านี่สีเขาได้นะคะก็
โอ้ยนี่เพื่อน
นี่ราคาเท่ากัน เนี่ยก็
สวยงามจริง
นี่ดูดิได้มาราคาเท่ากันเดี๋ยวแม่ค้าก็ต้องไปเปลี่ยนกระถางให้เขาก่อน
จะต้องเปลี่ยนกระถางเพื่อน
นะคะ ใช่ต้องเปลี่ยนกระถางก่อนนี่ได้ไปฟอร์มพุ่มเลยนะ เนี่ยดูดิใช่นะคะ
เลือกเอา ได้มาราคาเท่ากันก็ต้องขายเท่ากันเพื่อน
สองร้อยเก้าสิบบาทแม่ค้าซื้อเพราะว่าสีเขาสวย
สองร้อย เก้าสิบบาทแม่ค้าไปคัดมาแบบสีเขาสวย
สองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ สีสวยนะคะ
มาต่อไป
อ่ะ อันนี้เอ่อมูนไลท์ค่ะ
สวยงามจริงไอ้มูลไลท์เนี่ยเพื่อนใบของเรา
แปดเก้าศูนย์ค่ะ
แปดเก้าศูนย์
แปดร้อยเก้าสิบเนาะเนี่ยได้มาเท่ากัน
นี่ครับ
นะคะแปดร้อยเก้าสิบ
แปดร้อยเก้าสิบบาทมูลไลท์
มูนไลท์นะคะอ่ะรับเงินรับทองสองร้อยบาท
รับเงินรับทอง
ฟอร์มกอค่ะอ่ะ รับเงินรับทองสองร้อยค่ะ
สองร้อยบาทนะครับ
นะคะราคานี้ส่งฟรีให้ไปทั้งกระถางเลยนะคะ
นี่นะครับ
นี่นะคะอ่ะต่อไปสิบกะรัตค่ะ
สิบกะรัตของเรา
สองร้อยเก้าสิบ สวยมาก เนี่ยสิบกะรัตสีสวยมากๆเลยนะคะ
สวยงามครับเพื่อนสิบกะรัต
เนี่ยสิบกะรัตอยาก
มันเป็นกอเลยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ สวยมากเลยอยากให้ดูเวลาแบบเขาอยู่จับกลุ่มรวมกัน
นี่ ถ้าอยู่รวมกันเพื่อน
นี่นะคะ
ไปเปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่ใส่ทั้งหมดนี้เลยเพื่อน
เป็นกระถางใหญ่ๆนี่นี่นะคะสิบกะรัตนี่สวยมากเป็นไม้ที่แม่ค้าชอบชอบนะคะสิบกะรัตเนี่ยสวยมากเลยนะคะสองร้อยเก้าสิบบาท
นี่ สองร้อยเก้าสิบบาทมาไอตัวสวยนี่มาแล้ว
ค่ะ สมบัติสยามค่ะ
ใบกลมเพื่อน
อ่ะสมบัติสยามสี่ร้อยห้าสิบบาทอ่ะ
สี่ร้อยห้าสิบบาท
สี่ร้อยห้าสิบบาท
นี่ครับ สวยงามมาก
นะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาท
สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะอืมอันนี้น่าจะครบแล้ว
โอ้เชลนี้ก็ ใจละลายหมดแล้วเพื่อน
ครบแล้วค่ะ <laughs> สวยเนาะนี่ร้อยแปดสิบบาทนี่สวยสวย
จริง ดูเอาเองครับนี่สวยทุกกระถางเลย
<laughs>
คือต้นแข็งแรงมากเพื่อนนี่ใบแบบเด้งดีมาก
ใช่ เด้งมากเลยค่ะ
คุณเลือกไม่ถูกเลยเพื่อน พยายามซื้ออาทิตย์ละหนึ่งต้นก็ได้เพื่อน
ค่ะสวยๆเนาะ
นี่
นะคะ
เชลนี่มาต่อไปก็จะเป็น
อันนี้
สีแดงแล้วก็
สีแดง
ตัวนี้ฟอร์มก็
ๆน่ารัก
สวยงามนะครับเพื่อนๆ
อันนี้ขายดีจะหมดแล้วนะคะ
ไอ้ต้นขายดีเราเก็บไว้ก่อนขายอาทิตย์หน้า
ใช่ค่ะเดี๋ยว ค่ะ <laughs> เดี๋ยวอาทิตย์หน้าไหมคะจะเอาแบบราคาแบบร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบมาเพราะว่าส่วนมากก็ตอนนี้ลูกค้าแบบเก็บต้นเล็กๆมันเป็นเป็นลูกค้าใหม่อ่ะ
<laughs> อ๋อเขาอยากเลี้ยงให้ดูความโต
นะคะ อยากเลี้ยงใช่ใช่อยากได้ประมาณร้อยแปดสิบร้อยห้าเดี๋ยวประมาณเดี๋ยวแม่ค้าก็จะหามาให้เนาะ
อาจจะต้นเล็กกว่านะเพื่อนๆ
นะคะ ใช่ค่ะเนี่ยดูดิ
แต่ราคาก็
สีเขาน่ารักมากเลยสีสวย
อันเนี้ยตัวขายดีที่สุด
นะคะ เนี่ยขายดีค่ะเนี่ยร้อยหกสิบบาท
ชื่อว่า
อันนี้ทรัพย์มงคล
โอ้แต่
ทรัพย์มงคล
มันแดงเนาะมันก็เลยสวยเลยขายดี
แดงค่ะนี่ นะคะร้อยหกสิบบาทเองค่ะ เนี่ย
หนึ่งร้อยหกสิบ
หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ
กระถางใหญ่นะเพื่อนนี่
นะคะอ่ะ อันนี้ลูกลูกล่ำซำ
ลูกลำซำ
ร้อยแปดสิบบาท
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ
เนี่ยกวักมหามงคล
โอ้ใบนี้สวยงามมาก
กวักมหามงคลกลาย
กวักมหามงคลกลาย
นะคะเนี่ยได้ฟอร์มกอแล้วนะนี่ลูกของเขานี่
ผู้ลูกเขาเติบโตมาเรื่อยๆเลย
นี่ค่ะนี่เลยนะคะ อ่ะอันนี้สามร้อยห้าสิบบาท
สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ
นะคะกวักมหามงคลกลายนะคะดูซิออกเป็นสีแดงชมพูแบบนี้เลยนะคะ
นี่ครับสวยงามมาก
อ่าใช่เลยนะคะอ่ะต่อไปจะเป็น
มาแล้ว
มังกร
ก้านชมพูกระดูกชมพู
นำโชค มังกรนำโชคค่ะ
ต้นนี้ก็ขายดีอีกต้นหนึ่ง
กระถางสิบเอ็ดนิ้วสวยๆแบบนี้เอาไปสองร้อยแปดสิบบาทพอนะคะส่งฟรีให้ทั้งกระถางเลยนะคะมังกรนำโชคค่ะ
สองร้อยแปดสิบ
หรือมังกรทอง
กี่บาทไหมคะ
สองร้อยแปดสิบค่ะ
สองร้อยแปดสิบบาทนะครับ
อ่ะนะคะอ่ะอันนี้อัญญอ่ามหาเศรษฐีแดง แต่ไม่ได้ว่าจะใบเขาจะแดงมากเนาะก็คือจะขายในราคามหาเศรษฐีทองแต่ว่าเขาออกแดงอยู่นะ
นี่นะครับ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
เนี่ยสองร้อยห้าสิบบาท
นี่เลยส่งฟรีนะครับ
นี่ค่ะทุกกระถางนะคะ
แต่ต้นเขาสูงมากเนาะครับเนาะ
เนี่ยสูงค่ะสวยอันนี้ก็จะออกนี่ได้สองต้นสามต้นมันก็จะแดงหน่อยอันนี้สองร้อยห้าสิบบาทใช่
แต่นี่ สีกัดแดง
เนี่ยสองร้อยห้าสิบค่ะ
แต่นี่กัดแดงมากเลย
กัดแดงนะคะก็ราคาเดียวกันค่ะสองร้อยห้าสิบบาท
ราคาเดียวกันนะเพื่อน
ราคาเดียวกัน นี่ความสวยค่ะนี่
แต่ต้นส่วนมากจะสูงนะครับเพื่อนๆนี่แบบนี้
นี่ นี่ราคาเท่ากันนะคะสองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบราคาเท่ากัน
ค่ะสองร้อยห้าสิบบาท
กระดูกก็จะสวยงามเลย
นะคะ ใช่อ่ะ อันนี้น่าจะว่างหนึ่งกระถาง
มาแล้ว
มีแล้วรวย
มีแล้วรวย
เนี่ยร้อยหกสิบบาท
ต้นนี้สวยเพื่อนขอบก็จะเป็นสีชมพูนี่
เนี่ยร้อยหกสิบ ชมพูนะคะมีแล้วรวยนะคะนี่ได้สองต้นเลยนะในกระถางนะคะ
หนึ่งร้อยหกสิบบาท
ร้อยหกสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยหกสิบบาทส่งฟรีนะครับ
อ่ะต่อไป
ต่อไปก็จะเป็น
เอ่อ
ต้นคู่ ต้นคู่
อันนี้จะมีชื่อว่า อะไรนะ หยกหยกเศรษฐี
ยกเศรษฐีต้นคู่
หยกเศรษฐีนะคะสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับนี่เลยต้นคู่
แปดนิ้วค่ะ นี่สวยค่ะ มา ฝั่งนี้บ้าง
ต่อไปก็จะเป็นสีแดงๆของเราอยู่นี่เลย ใบแดงๆนะครับ
สุขสมใจปองค่ะ
สุขสมใจปอง
สองร้อยห้าสิบค่ะรอบนี้นะคะ
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
อ่ะกระถางแปดนิ้วนะคะสองร้อยห้าสิบบาท
นี่ครับ
มีอยู่สี่กระถาง
ได้มาสี่กระถางนะครับ
นะคะสี่กระถางนะนะคะ สุขสมใจปองสองร้อยห้าสิบบาท
สวยงามมากเพื่อน ขายดีต่อเนื่องไอ้ใบแดงนี้ครับ
ใช่ค่ะ อ่ะ อันนี้เมื่อวานเอ่อมันแม่ค้าเก็บไม่ทันหลุดมือเก็บไม้เมื่อวานนี้หลุดมือ
ต้นนี้หลุดมือ
<laughs> หลุดมือเอาไว้ก่อน
หลุดมือไปกระถางเดียวเพื่อนเก็บไว้ก่อน
<laughs> เก็บไว้ก่อนนะคะ อ่ะอันนี้สามร้อย สามร้อยอ่ะสามร้อยนะคะสุขสมใจปองมีสองต้นในกระถางนี้เป็นฟอร์มพุ่มแบบนี้สามร้อยค่ะ
สามร้อยถ้วน สามร้อยถ้วนเพื่อนส่งฟรี
ส่งฟรีให้ค่ะ
มาแล้ว
อันนี้ช้างแดง
ช้างแดงชมพูเพื่อน
อ่ะช้างแดงร้อยแปดสิบบาท
สีชมพูมากเลย
ค่ะ นี่สีนี้
นี่ผมชอบไอ้ช้างแดงเนี่ยเพื่อนมันสวยครับนี่
อ่ะ ร้อยแปดสิบค่ะ
น้องสีมันสวยนะมาคาเนาะ
นี่ สวยๆเลยนะคะแดงอมชมพูแบบนี้นะคะร้อยแปดสิบบาท
จริงเพื่อนนี่ช้างแดงเนี่ย
ค่ะ นี่เด้งๆเลยนะคะนี่ใบกำลัง
หนึ่งร้อย
แปดสิบบาท
แปดสิบบาทนะครับ
แปดสิบบาทนะคะอ่ะอันนี้หมดแล้วค่ะเดี๋ยวไปฝั่งฝั่งนี้
นี่เชลนี้ก็ผ่านไปแล้วหนึ่งเชล ต่อไปก็จะเป็น
เนี่ยตัวขายดี
จัดไปเลยเชลโกกอไงครับ
นะคะพลอยชมพู
พลอยชมพู
นี่ค่ะสองร้อย
ฟอร์มกอ กระถางละ
สองร้อยบาท
สองร้อยเพื่อน
สามสี่ต้นในกระถางเลยสามต้นนะกระถางสิบเอ็ดนิ้วด้วยส่งฟรีให้ด้วยนะคะ
นี่ครับ
นี่ นะคะพลอยชมพูค่ะ
เป็นกอเลยเพื่อนนี่
นี่เป็นกอเลยนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งขายดีเหมือนกันก็จะเป็นเศรษฐีเรียกทรัพย์เป็นฟอร์มพุ่มฟอร์มกอแบบนี้นะคะ
สวยงามมาก เศรษฐีเรียกทรัพย์
นี่เลยแบบนี้เลยนะคะอ่ะสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ อ่ะต่อไปจะเป็นออร่าส้ม เนี่ย
ออร่าส้มนะครับ
อันนี้ก็สองร้อย นะคะ
ตัวนี้เป็นกระจุกเลย
นี่สวยเลยนี่สีส้มๆแบบนี้สองร้อยบาทนะคะ
สองร้อยนะครับ ส่งฟรี
อันนี้ร้อยแปดสิบ
ออร่าส้มหนึ่งร้อยแปดสิบ
อันนี้ร้อยแปดสิบบาท
ส่งฟรีนะครับ
ค่ะ ส่งฟรีให้นะคะอันนี้บารมีเอ่อ เอ่อบารมีรุ่งเรือง
บารมีรุ่งเรือง
อ่ะใช่ไหมสองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ
ค่ะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะอันนี้ทับทิมทอง
ทับทิมทอง
ฟอร์มกอใหญ่ๆนะคะ
ฟอร์มกอใหญ่ๆ
อันนี้สองร้อยแปดสิบค่ะได้สามต้นในกระถางเลย
นี่ครับ
นะคะ
สวยงามมากตัวนี้
สองร้อยแปดสิบค่ะ
มันเป็นกอครับเพื่อน มาไอตัวนี้
อันนี้ อันนี้มั่งมีทรัพย์
มั่งมีทรัพย์
อันนี้สองร้อยห้าสิบค่ะ
เป็นชมพูเพื่อน
ชมพูใบเล็กๆแบบนี้นะคะมั่งมีทรัพย์สองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
อ่ะอำนาจเจริญว่างอยู่สอง ลูกค้าเอาไปหมดละนะคะ
มาแล้วอำนาจเจริญ
นี่ สามร้อยห้าสิบ
ขายดีตลอดเพื่อน
ใช่นี่ค่ะ
มีเหลือแค่สองกระถางครับ
มีสองถังนะคะ อ่ะ สามร้อยห้าสิบค่ะอำนาจเจริญ
สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะอำนาจเจริญนะคะอ่ะ มาฝั่งนี้บ้าง อ่ะอันนี้มหาเศรษฐีทองฟอร์มฟอร์มกระถางสิบเอ็ดนิ้วอันนี้สองร้อยแปดสิบค่ะ
อันนี้ชื่อว่า
มหาเศรษฐีทองฟอร์มฟอร์มใหญ่นะฟอร์มกอแบบนี้ใหญ่ๆค่ะ
มหาเศรษฐีทองฟอร์มใหญ่ๆ
สองร้อยแปดสิบบาท
สองร้อยแปดสิบบาทนะครับ
ห่างกันสามสิบบาทนะคะจากต้นต้นอยู่ข้างหน้า <laughs> นะคะอันนี้สองร้อยแปดสิบค่ะ
สองร้อยแปดสิบมันเป็นต้นคู่เพื่อน
ใช่ใช่ อ่ะ
นี่เลย
อันนี้สีอัมพร
เสียมพรฟอร์มกอ
<laughs> สีอัมพรฟอร์มกอก็อยู่ที่สองร้อยแปดสิบค่ะ
สองร้อยแปดสิบบาทนะครับ
สามต้นในกระถาง
นี่ครับ
นี่เลยนะคะสามต้นในกระถาง
เต็มใบเต็มกระถางเลยเพื่อน
พาล่ำพารวย
ผาร่ำพารวย
สองร้อยค่ะ
สองร้อยถ้วนนะครับส่งฟรี
ค่ะสองร้อยนะคะอ่ะเนี่ยสวยจังเลย นะคะอันนี้จะมีชื่อว่าลายน้ำทองสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ลายน้ำทอง
เนี่ยเป็นเนี่ยเนี่ยนี่สวยมากเลยอ่ะ แดดหน่อย นี่ค่ะลายน้ำทอง สองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
มีอยู่แค่สามกระถางเนาะ นี่
สวยงามจริงเพื่อนลายน้ำทอง
นี่ค่ะนี่สวยค่ะลายน้ำทองสวย อันนี้อันนี้โดนฝนเยอะ
นี่ต่อไปก็จะเป็น
ค่ะ อ่ะฝั่งแดงๆ
เชลนี้นะครับ เชลนี้เลย มาแล้ว
นะคะอ่ะ
เริ่มต้นที่
อัญมณีแดง
อัญมณีแดง
อัญมณีแดงนี้สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ
เนี่ยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะอัญมณีแดง
นี่เลยนะครับ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีครับเพื่อนๆคุ้มเกล้าของเรา
อ่ะคุ้มเกล้า สามร้อยเก้าสิบบาท
สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
อ่ะลูกไม้
ลูกไม
ร้อย้ห้าสิบบาท
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับส่งฟรี
มิ่งมงคล
มิ่งมงคล
สามร้อยเก้าสิบค่ะ
สามร้อยเก้าสิบ
นี่
ส่งฟรีเพื่อน
ใบแบบนี้นะคะ
นี่
สามร้อยเก้าสิบบาท
สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
อ่ะแดงมงคล
แดงมงคลเป็นอีกตัวที่ขายดีเพื่อน
ร้อย เนี่ยร้อยเก้าสิบบาท
หนึ่งร้อยเก้าสิบส่งฟรีเพื่อน
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
นี่ครับสวยงามนะเพื่อนแดงมงคลเนี่ย
เนี่ยร้อยเก้าสิบบาทใช่ แล้วก็ฟอร์มกอใหญ่สองร้อยแปดสิบ
เห็นไหมเนี่ย
อ่ะต้นใหญ่
กอใหญ่
สองร้อยแปดสิบค่ะ
สองร้อยแปดสิบบาทนะครับ
ค่ะสองร้อยแปดสิบบาท
กอใหญ่สวยครับเพื่อน
ใช่ใช่ค่ะ อ่ะอันนี้อะไรเอ่ยอันนี้เอ่อ พลอยเงิน
พลอยเงิน
อ่ะไปร้อยแปดสิบบาท
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับส่งฟรี
ลัคกี้โชคดี
ลัคกี้โชคดี
ร้อยแปดสิบบาท
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ
ค่ะร้อยแปดสิบบาท
มา อันนั้นน่ะ
อันนั้นมัน
นู่นน่ะไอ้ต้นนู่นน่ะ
ต้นสวยๆเนาะอ่ะ
อ่ะตัวนี้ นี่น่ะ นั่นแหละ
อันนี้เหรอคะ โอ้หนักมาก
มา
อ่ะ
ตบท้ายโดยดิเฟนแล้วก็อาโกเพื่อน เราจะขายแค่ต้นเดียวก่อน
อะไรนะ เทพนิมิต
เทพนิมิต <laughs> เดี๋ยวเขาก็กัดสีเพื่อน
สองร้อยค่ะเอาไป นะคะนี่สองร้อยบาท
นี่ต้นคู่นะเพื่อนนี่
นี่สองร้อยค่ะ
สองร้อยถ้วนส่งฟรี
เทพนิมิต
ขายต้นเดียวพอ มาต่อไปก็จะเป็นฝั่งนี้
อันนี้ ค่ะแผ่บารมี
แผ่บารมี
เนี่ยอ่ะสองร้อยแปดสิบบาท
ต้นคู่เพื่อน
สองร้อยแปดสิบค่ะ
สองร้อยแปดสิบบาทส่งฟรี
เศรษฐีเรือนทอง
เศรษฐีเรือนทอง
ฟอร์มคู่เหมือนกัน
ต้นคู่เหมือนกัน
สองร้อยแปดสิบบาท
สองร้อยแปดสิบบาทส่งฟรี
เหนือบารม
เหนือบารมี
ี อ่ะสองร้อยแปดสิบบาท
ต้นคู่สองร้อยแปดสิบบาท
ค่ะ สองร้อยแปดสิบบาทค่ะ
ส่งฟรีนะครับ แสงจันทรา
แสงจันทราต้นคู่ร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบส่งฟรีเพื่อน
มงกุฎอ่ะบัลลังก์เงิน
บัลลังก์เงิน
สองร้อยแปดสิบค่ะ
สองร้อยแปดสิบส่งฟรีนะครับ
น่าจะครบแล้ว
น่าจะครบแล้ว
ค่ะ
นะครับ
ค่ะอ่ะ
คลิปนี้ก็ นี่นี่นี่
เออ <laughs> ลืมลืม
สี่ ลืมได้ไงน้องของเขา
ค่ะ
นี่เลยวิวสันด่าง
สี่ร้อยเก้าสิบค่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบส่งฟร
ค่ะสี่ร้อยเก้าสิบต้นที่หนึ่ง
ี วิวสันด่างต้นที่สอง
ต้นที่สอง
สี่ร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรี วิวสันด่างต้นที่สาม
ต้นที่สามค่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบบาทส่งฟร
ค่ะสี่ร้อยเก้าสิบบาท
ี
ต้นที่สี่ค่ะ
ต้นที่สี่ราคาเดียวกันนะเพื่อน
ต้นที่สี่นี่เอาไปสามเก้าศูนย์พออะ
สามเก้าสิบ
จ้ะต้น
สามร้อยเก้าสิบเพื่อน
ต้นที่สี่นะ
มันต้นเล็กกว่ากันนิดเดียว
ค่ะสามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ค่ะครบแล้วค่ะ
น่าจะครบแล้วนะครับ เดี๋ยวไม่แดดก็เป็นอีกคลิปเนาะ
<laughs> ค่ะ อีกคลิป
เดี๋ยวค่อยค่อยเป็นอีกคลิปนะครับเนาะ
ค่ะได้ได้ค่ะได้ค่ะ
นี่คลิปนี้ก็ มาเรามาทิ้งท้ายกันก่อน
นะคะ
คลิปนี้ก็จะเป็นไม้มงคลสวยๆเนาะ
ไม้มงคลใช่ค่ะ
ห้ามพลาดนะครับเพื่อนๆ
นะคะ ก็ส่งฟรีให้เหมือนเดิมนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ
สวยงาม นี่
สวยงามค่ะเดี๋ยวแม่ค้าจะถ่ายรูปให้ดูนะคะถ้าใครสนใจต้นไหนเนาะนะคะทักมาหาแม่ค้าได้เลยนะคะ
เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ไอ
ทิ้งเบอร์ไว้นะคะ
ดี ไลน์ เฟซบุ๊ก นะครับ
ค่ะค่ะนะคะ
คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะแม่ค้าเนาะเจอกันคลิปหน้าครับ
นะคะขอบคุณนะคะติดตามทรัพย์ทวีพันไม้ด้วยนะคะ
มือใหม่ลุยสวนนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ